เอ้า เอ้า พนักงานอีเกียแบบนี้มันเป็นอะไรเนี่ย แบบนี้นะครับคือคนนะครับสามารถแกล้งพนักงานอีเกียได้คุณผู้ชม <laughs> แล้วมันก็ไม่ตีด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ย คุณผู้ชมอันนั้นคืออะไร เฮ้ย อันนี้คือประตูอะไรคุณผู้ชม เราสามารถเข้าได้ไหม โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้วคุณผู้ชมเห็นนี่ไหมครับ ใช่แล้ว scp สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับ สามารถเล่นได้ เจ็ดร้อย คนเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน map scp สามศูนย์ศูนย์แปด แต่มี เจ็ดร้อย คน โอเค ใน map นี้นะครับ เราไปเลือกดูเซิร์ฟเวอร์ดีกว่า อันนี้นะครับ มี หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คนนะครับ ก็คือน่าจะเยอะสุดแล้วนะครับ โห คุณผู้ชมแล้วคือแบบคนแบบเยอะมาก เอส ซี พี จะต้องกลัวคนแน่ๆเลยนะครับคุณผู้ชม โอเคครับ แต่ก่อนที่คุณผู้ชมนะครับ จะเข้าไปรับชมนะครับ คุณผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมจนถึง สองหมื่น sub กันด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับ
A few moments later.
โอเคครับ คุณผู้ชมแล้วตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห แล้วคุณผู้ชมดูทางด้านขวาดิโหคือแบบชื่อยาวมาก โอเค คุณผู้ชมเรารู้สึกเหมือนว่าแบบนี้นะครับ เราจะหาบ้านแบบได้ง่ายกว่าปกตินะ เพราะว่าคนมันสร้างกันเยอะนะ นี่ อันนี้ใครสร้างเป็นเตียงเลยเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างอืม ไม่มีอะไรนะครับ เขาสร้างแบบเป็นแบบสูงๆเฉยๆนะ เฮ้ย เราเจอเพื่อนครับคุณผู้ชม นี่เราไปหาเพื่อนดีกว่า เฮ้ยสวัสดีเพื่อนนายทำอะไรอยู่หรอ นี่ผมเจอบ้านข้างบนนะนะ เดี๋ยวผมจะไป อันนี้รู้สึกเหมือนว่ามันแหลกๆเล็กน้อยนะ โอเค เราขึ้น เราขึ้นไปดูบ้านเพื่อนดีกว่า อืม บ้านเพื่อนขึ้นยากมากคุณผู้ชม ต้องพังใช่ไหมเนี่ย เราต้อง อืม กว่าจะขึ้นได้ครับคุณผู้ชม โอเค เอ้า แล้วนี่ผมยกของเขามา เราต้องสร้างคืนให้เขาก่อน โห เราสร้างสูงมาก อุ๊ย แล้วตอนนี้ครับ ตอนกลางคืนพอดีเลยนะครับ เอส ซี พี มันจะเยอะเท่าคนหรือเปล่า เราไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ เพราะว่าเรามีเพื่อนเยอะมาก นี่เราไปดู เอส ซี พี ดีกว่า นี่ยังไม่เห็น เอส ซี พี เลยนะครับ ยังไม่มี เอส ซี พี เลยนะคุณผู้ชม นี่เดี๋ยวผมเดินไปดู เอส ซี พี ดีกว่า โอ้นี่ก็คือห้องนอนของเพื่อนนะครับ โหสวยมาก นี่เราเอามาวางตรงนี้แล้วกัน นี่เพื่อเพิ่มความสว่างนะครับ อ๋อ นี่ก็คือทางเข้านะ เฮ้ย ทำไมผมยังไม่เห็น เอส ซี พี สักตัวเลยคุณผู้ชม นี่เอาจังหวะนี้เพื่อน เพื่อนนายไปไหน ดูเหมือนว่าเพื่อนกำลังสังเกตการ เอส ซี พี อยู่นะ นี่เดี๋ยวเราไปเดินหา เอส ซี พี ดีกว่าว่ามันมันจะอยู่ไหน
Uh.
โอ้เราเจอเราเจอแต่คนครับเราไม่เจอพนักงานอีเกียเลยนะอุ้ยแล้วคนนี้ครับคือสร้างแบบสูงสูงมากเราขึ้นไปดูดีกว่า นี่ ขึ้นลำบากนิดนึง นี่ โอ้โห มีแบบปลากลัวด้วยนะครับ ปึ๊บ โอ้โหเลือดเหลือผมเหลือสิบแปดนะครับตกทีเดียวเฮ้ยเฮ้ย คุณผู้ชมอันนั้นคืออะไร มันคือมันคืออะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอันนี้คือประตูอะไรคุณผู้ชมเราสามารถเข้าได้ไหม เอ้า เอ้า อะไรเนี่ยคุณผู้ชม มันคืออะไร เฮ้ย เฮ้ยเรานี่มันคืออะไรมันคือเหมือนประตูมากเลยนะครับเฮ้ยเพื่อนมาตรงนี้เพื่อนมาตรงนี้ เราทำยังไงได้กด F เหรอ เอ้าหายไปเลยเอ้าประตูหายเฮ้ยเดี๋ยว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 นะ อันนี้นะครับมันคือทีวีนะครับโอ้โหคือเขาวางแบบเหมือนคือเป็นแบบประตูเลยนะผมอันนี้คือผมไม่รู้เลยนะครับ อุ้ยตอนนี้เลือดผมเหลือน้อยเราต้องหาเม็ดคิดนะครับ เพื่อนเพื่อนขอยาหน่อย ข้างในมีอะไรไหม เราต้องพังบ้านเพื่อนก่อนปึ๊บเดี๋ยวเพื่อนด่าเราเอาบ้านเพื่อนไม่มีอะไรเลยนะครับ เราต้องการอาหาร นี่จังหวะนี้เราก็โดดไป เพื่อนโอ้โหเพื่อนมาสร้างบ้านอยู่ตรงป้ายโฆษณานะครับนี่ถ้าเราตกอีกครั้งมันจะตายไหมเนี่ย
Uh.
โอเคครับคุณผู้ชม แล้วเรามาเกิดไหนก็ไม่รู้ เอ้า เอ้าแล้วทำไมผมลอยแบบนี้ โอเคเฮ้ยบ้านนี้สวยเราเข้าไปดูดีกว่า โหบ้านรกมากแต่ก็สวยอยู่ เอาเพื่อน เอาเพื่อนมาหลบอยู่อะไรตรงนี้ นี่ถ้าเกิด เอส ซี พี เข้ามานี่มันคงงงเลยนะ เอาแล้วจะออกยังไงเลยเนี่ยคุณผู้ชมเอ้ย เราต้องพังพังบ้านเพื่อนอีกแล้วนะครับนี่แหละเราก็วาง เอาวางกดวางไม่ได้มันแหลกๆนะครับ เฮ้ยคุณผู้ชมแบบนี้นะครับคือมันแบบไม่มี เอส ซี พี เลยนะครับผมแบบเดินมานานมากก็ไม่เจอ เอส ซี พี นะเราเจอแต่คนนะ
One hour later.
เฮ้ยคุณผู้ชมผมเจอพนักงานอีเกียแล้วครับคุณผู้ชม พนักงานอีเกียมีน้อยมากในแบบนี้เราอันนี้คือหุ่นหรือตัวจริงเนี่ยทำไมมันยืนแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเอาเอาได้ได้ไม่น่าผลักมันเลยเอาเอาพนักงานอีเกียแบบนี้มันเป็นอะไรเนี่ยเอาทำไมมันเป็นอย่างนี้เฮ้ยพนักงานอีเกีย อะไรวะเนี่ย แบบนี้นะครับคือคนนะครับสามารถแกล้งพนักงานอีเกียได้คุณผู้ชม <laughs> แล้วมันก็ไม่ตีด้วยนะเอามีสองตัวเอาอันนี้เป็นหุ่นนี่นะ เฮ้ยพนักงานอีเกีย นี่เราผลักมันได้เฮ้ยดูเหมือนว่าพนักงานอีเกียน่าจะกลัวคนนะครับนี่เรามาแกล้งมันดีกว่านี่ในโหมดปกตินี่ตีเอาตีเอามานี่นี่ลุกขึ้นมา อืมนี่ล้มไปโอเคพอแล้วสงสงสารพนักงานอีเกียนะครับ
A few moments later.
เฮ้ยเราเราเจอเป็นตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวเตี้ยๆนะครับแต่ร่างโหนี่คือใหญ่มาก เราผลักมันได้ไหมมันจะตีเรา มันจะตีเราไหม มันล้มไปแล้ว เอ้ามันก็เหมือนเหมือนกันทุกตัวนะครับคือพนักงานอีเกียมันมันไม่ตีเราเลยนะครับอือโอ้มันไม่ตีเลยครับ โอเคสำหรับแบบนี้นะครับก็แบบไม่มีอะไรมากนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมจนถึง สองหมื่น ซับกันด้วยนะครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ